จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับคือจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชเป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้จากครัวเรือนมาทำให้เกิดประโยชน์ดีกว่าเราเททิ้งไปเฉยๆนะครับวิธีทำครับก็ง่ายๆนะครับเราเติมน้ำซาวข้าวลงไปในขวด 1.5 ลิตรเติมกากน้ำตาลจำนวน3ช้อนนะครับทำการปิดฝานะครับเขย่าเพื่อให้กากน้ำตาลละลายใช้ระยะเวลาในการหมักประมาณ7วันครับสามารถนำไปใช้ได้ครับหลังจากเราหมักไปได้7วันนะครับก็สังเกตว่าสีของมันก็จะเข้มขึ้นนะครับสามารถนำไปใช้งานได้เลยครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะผสมจุลินทรีย์โดยอัตราส่วนนะครับจุลินทรีย์1ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ1บัวรดน้ำครับ ควรใช้อาทิตย์ละ1ครั้งใช้รดเวลากลางวันหรือว่าสายๆครับสำหรับการไปใช้งานนะครับก็สามารถใช้แบบราดรดหรือว่าฉีดพ่นก็ได้นะครับใช้สำหรับพืชได้ทุกชนิดครับพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ทดลองใช้แล้วรับรองได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับวันนี้เราจะพามาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับคือจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชเป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้จากครัวเรือนมาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีไม่มากนะครับน้ำซาวข้าวนะครับกากน้ำตาล ช้อนตวงครับสำหรับน้ำซาวข้าวนะครับเกิดจากการแช่ข้าวซึ่งเราทำอยู่เป็นประจำกากน้ำตาลนี้ครับก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับช่วยให้จุลินทรีย์มีอาหารแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีครับ ครับวิธีทำครับก็ง่ายๆนะครับเราเติมน้ำซาวข้าวลงไปในขวด 1.5 ลิตรเติมกากน้ำตาลนะครับ ลงไปในขวดครับจำนวน3ช้อนนะครับ3ช้อนทำการปิดฝานะครับเขย่านะครับเพื่อให้กากน้ำตาลละลายนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับคลายฝาขวดเขย่าทุกวันเพราะว่ากระบวนการหมักมันจะเกิดแก๊สใช้ระยะเวลาในการหมักประมาณ7วันครับสามารถนำไปใช้ได้ครับ ครับหลังจากเราหมักไปได้7วันนะครับก็สังเกตว่าสีของมันก็จะเข้มขึ้นนะครับกลิ่นก็จะมีรสเปรี้ยวสามารถนำไปใช้งานได้เลยครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะผสมจุลินทรีย์โดยอัตราส่วนนะครับจุลินทรีย์1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1บัวรดน้ำครับ ครับสำหรับการรดนะครับเราก็จะรดให้ทั่วทรงพุ่มของต้นพืชเลยนะครับ ควรใช้อาทิตย์ละ1ครั้งใช้รดเวลากลางวันหรือว่าสายๆครับสำหรับการไปใช้งานนะครับก็สามารถใช้แบบราดรดหรือว่าฉีดพ่นก็ได้นะครับใช้สำหรับพืชได้ทุกชนิดครับพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับ ก็สามารถนำวิธีนี้ลองไปใช้ดูนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็หาง่ายนะครับ เป็นวัสดุที่เหลือใช้จากครัวเรือนนะครับ ดีกว่าเราเททิ้งไปเฉยๆนะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์เรานำมา ทำเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ เพื่อใช้ราดรดกับพืชผักสวนครัว หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับ มีคุณสมบัติดีมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ทดลองใช้แล้วรับรองได้ผลดีครับ